สวัสดีครับ
ไม่ได้ให้น้องฟัง
สวัสดีครับ
เนี่ยครับก็เป็นทางด้านสุดหล่อครับ เป็นกำลังใจ
สวัสดีครับ
ว่า น้องครับเกมการชกมันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ ทำเต็มที่แล้วครับ
แผลแตกนี่เกี่ยวไหมที่ทำให้เราแพ้เนี่ยมีส่วนไหม
ก็ ไม่มีครับ
ยกไหนครับเราแตกยกไหนครับ
ยกสามครับ
พอแตกแล้วมันทำให้เกมยากง่ายยังไงบ้างครับ
ทำให้ต่อยยากกว่าเดิมนิดนึงครับ
พะวงหรืออะไร เราก็พยายามต่อยหมัดสวนสู้ได้ดีนะ
ก็ ครับ
เป็นเพราะความใหญ่ความยาวของเขาด้วยไหม หรือว่าเกี่ยวกันไหม
ก็ น่าจะเกี่ยวครับ แต่ว่าก็ เมื่อเช้า เราไม่ได้ทำนานกับเวท115ครับแต่ก็ได้
ทำให้วันนี้ปลายเหี่ยวไป
ครับ
กลับมาได้หายใจไฟท์ไหม115
ครับ
อีกสักไฟท์ไหมสุดหล่อ
ถ้ามีโอกาส อยากจะแก้มือครับ
น้ำหนักไหนครับ
สัก115เหมือนเดิมก็ได้ครับเท่ากัน
เราได้ทำไฟท์หนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ115เท่ากันครับ
แล้วสุดหล่อเขามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ มาดีเหมือนกันครับ
เขาก็เดินพยายามจะเบียดชนเรานะ
ครับ
อ่ะเนาะวันนี้ต้องบอกว่า ก็ทำเต็มที่แล้วแหละ
ครับ
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้างไฟต์นี้เนี่ยครับ
ครับ ขอบคุณ คนติดตามครับวันนี้ก็ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับ ก็ทำเต็มที่แล้ว
โอเคครับ
มีโอกาสขออีกครั้งนะ
ครับ
โอเคเนาะ
ครับผมขอเป็นกำลังใจครับสู้ต่อไปครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอผู้ชนะครับผู้ชนะ
หมดเลย